สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อ นี่แม่จีดสิมาเฮ็ดก้อยหอยเด้อพี่น้อง หอยแม่จีดต้ม สิจิ้มเอาหัวมันพี่น้อง อุ้ย จิ้มเอาหัวมันก้อยเด้อจ้า กาบมันใส่ปุ ตามันออกพร้อมพี่น้อง ตามันอยู่แบบนี้ ตามันออก ตั้งแต่หัวมัน หอยเก็บมื้อวานนี่ ต้มเหิงหลายมันจ่อย ฮ้อน ไทยๆ ไปเย็นน้ำออกซะก่อน เย็นน้ำออกแล้วเอาน้ำใส่เด้อ น้ำเย็นใส่ ตามันออก ตามันพี่น้อง ตามันออก ขี้มันออก ต้มเหิงจ่อย แล้วลงไปปิดหมากหุ่ง ตำหมากหุ่งนะ หน่วยบักใหญ่ ไปเบิ่งหัวพัดน้อยๆ ใหญ่แต่หอย ใหญ่แต่อันนั้นมันซื่อๆ เออ คันนั้น เออ ส่ำนี้คัก ฟ้าคักเลย บักใหญ่คักคัก มันได้ส่ำนี้หมดคักๆ แล้วนี่ ไข่มันตา เอาหัวใหญ่ๆ มาใส่ ทางนอกพวกเราเพิ่นเฮ็ดซานเด้อจ้า ยังบ่แล้ว สืบต่ออีกพี่น้องมื้อนี้ ว่าสิมุง ว่าสิได้มุง บ่ทันมุง ติดตามบัดมุง เพิ่นเอาดั้งเอาหยังขึ้น บัดมุงสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเด้อจ้า เฮ็ดกินให้ซุเพิ่นนี่แหละ สิเฮ็ดก้อยหอยแหน่ สิตำบักหุ่งแหน่ มาติดตามไปนำกันเด้อ FC ทางใกล้และทางไกล มื้อนี้บ่ได้ไปไส ฝนตกเมิดคืน คืนนี้ก็ฝนหากะเซา เซาก็ยังงิยะงิยะอยู่พี่น้อง บ่ได้เซาถาวร บัดตกบัดหยุดอยู่ มาเป็นบาดเป็นบาด บัดนี้แม่จิตก็สิมาคั่วปลาได้พี่น้อง ซื้อปลากดเช้านี่100 บาทโลหนึ่ง พ่อแอร์ซื้อมาสิ มาต้มส้ม ต้มส้มก้อยหอย ต้มส้มปลากดเด้อจ้า ต้มส้มปลากด ปลานี่บ่มีขี้ มีแต่น้ำมันมัน ต้มส้มปลากด มีแต่ก้างเมี่ยง อันตราย เห็นเมนูแล้วแม่จีว่าสิตำบักหุ่งบ่ตำแล้ว สิก้อยหอยแหละ อันนี้เอา ต้มส้มปลากดเอาพี่น้อง ค่อยเขาสด เขาได้สดน้ำสดในเนี่ยเนาะ มีแต่แนวแห้ง ปลากด น้ำเซ ที่เป็นย่างเยอะๆ แท้ๆ ได้พี่น้องเอ้ย นี่ปลา ซื้ออยู่บ้านใต้ ตัดเงี่ยงมันออกก่อน ย่าน ปวดแท้ๆ ได้ปากมือนี่ก็ได้ ปลา ตัดขึ้นเลย บัดนี้แม่จิตก็สิมาซอยหัวหอยได้พี่น้อง หัวหอยก็ล้างเรียบร้อย แกะออกก็ได้ประมาณส่ำนี้เลยจ้า สิต้มปลา ปลากับคั่วแล้วเลยเด้อจ้า ต้มปลาเนี่ย ต้มส้มปลากด ก็สิมาซอยหอยก้อยเด้อพี่น้อง ตัวใดใหญ่ละซอย ตัวใดน้อยละบ่ซอยนะ ซอยหอย สู่ลูกๆ หลานๆ กิน คนเป็นเนี่ยเนี่ย เนี่ย ได้หัวมันใหญ่ๆ ใส่กำปั้นมาซอยมันจะคัก
คือหอยอยู่
นี่ใหญ่พอ เออ หอยพีดนี่ หน่วยใหญ่อีหลีแหละหน่อย อันนั้นทางบ้านอีนุกก็มีได้หอยใหญ่เด้
หอยเชอรี่
ถ้าเดือถ้างาม เขาเจ้าขาย
มันจะคือหอยโป้งเด้
แม่นแหละ ลายๆ หางมันหน่วยใหญ่ เอามาขาย
หอยเชอรี่
เขาเจ้าเอามาขายค่ะ ซื้อมาก้อย หอยนี่มันบ่ได้หน่วยใหญ่
ได้ถ้วยหนึ่งเลย
บ้านนุกใหญ่อีหลีแหละ
ยามนี่แหละมันออกจากเบ้าเก็บเอา
ซอยประมาณนี้พี่น้อง ซอยหน่อยเนาะ ซอยแบบๆ ซอยมันใหญ่ๆ ซอยเอา อย่าให้เด็กน้อยลงหลิ้นตารางเด้อ ย่านหมาขบเด้อ หมาว้อได้ มันหากัดคนอยู่ มันหากัดหมาอยู่ หมาไปผ่านมากัดหมดมื้อเช้า หมาจักหมา
อย่าลงตารางนั่นเป็นไหม
ย่านขบเด้อ
อย่าลงตารางนั่นหมาว้อเด้อลูก เห็นบ่ มันเห่า มันหาขบคนนะ นางอย่าลงเด้อ
เล่นอยู่เทิงเฮือน
หมาว้อนี่
แล้วเลยพี่น้อง ก็ซอยหอยก้อย
เขาคือบ่ฟังเมียนแม่
จักหมาไผบ่ฮู้ ประมาณนี้พี่น้อง นี่หอย ก้อยซอยแล้วเรียบร้อย เฮามาคั่นเกลือพี่น้อง คั่นเกลือคั่นมะนาวเด้อจ้า ก็แบบลักษณะคือก้อยปลาหั่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าหอยนี่ เฮาบ่ได้อันนั้น เฮาบ่ได้อู้น้ำปลาแดก เพราะเฮาต้มสุกแล้ว มีแต่เฮามาซาวเกลือซาวแป้งนัว แล้วก็คั่นมะนาว แล้วก็ปรุงเครื่องเด้อจ้า ซอยผัก ซอยหมากถั่วใส่ก้อยหอยเด้อจ้า ซอยหอมเด้อจ้า ซุปก้อยหอยเด้อจ้า ใส่ได้เลย เอาน้ำปลาร้าใส่เด้อพี่น้อง เอาถั่วใส่เลย ล้นมะถั่วใส่ไปเลย เห็ดผง ข้าวคั่ว หอมพี่น้อง ก้อยหอย สะระแหน่จ้า เป็นอันเสร็จพี่น้อง แล้วแล้วก้อยหอย รอหม้อต้มปลาปรุงลงกระตักเลยพี่น้อง ติดตามคลิปหน้าเด้อ ติดตามคลิปกินเด้อจ้า เสร็จแล้วเด้อจ้า ต้มปลา เอาผักหอมลงพี่น้อง เสิร์ฟเลย ต้มปลากด ต้มส้มปลากดเลยจ้ะ แล้วเรียบร้อย คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า ฝากติดตามคลิปหน้าเด้อ